อันนี้มันว่าไง เอาน้ำตาเทียมมาด้วย ไม่ได้เอาน้ำตาเทียม
เนยกำลังละลายนะครับเราก็เติมนี่ต่อนะครับ
เรียบร้อย
อันนี้คือซอสบาร์บีคิวนะครับ
ครับ
ตบตูดเชฟ
ถ้ามันไม่ออกเราใช้หลอดนะครับ เฮ้ยมันออกนะครับ
ถ้าไปถึงโลฟาบ้างไฮบ้างเนี่ย
ขอออกนะครับไฟมันแรงเกินนะครับเราต้องออกมาพัก
หมดขวดเลยหมดขวด
นิดนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดขวด
เนยจะไหม้ครับไฟมันแรง
เว้ย
เดี๋ยวมันจะขม
ผมนี่ระวังกระเด็น
อันนี้คือซอสมะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศ
ไม่เคยบอกใครเลยว่าเป็นคนกรุงเทพ
โอ้
หอมอ่ะ
ถ่านสวยไหม
ครับ
เชฟต้องเลือกเองอะถ่านไหม
ครับ
ให้ความละเอียดอ่อนแม้กระทั่งถ่าน
ครับ ฐานนี้เราเอามาจากไม้สักนะครับ
โอ้โห
อืมโอ้โห
ไอ้ถุงนี้สามพัน
เอาเริ่มใหม่ครับนี่คือซอสบาร์บีคิวนะครับ
ครับหลังจากเราใส่เนยไปแล้วนะครับ เนยละลายแล้ว <coughs> เราก็เทไป ซอสอะไรก็ได้นะครับ
อืมซอสพริกไม่ได้หรอครับ
ซอสพริกไม่ได้ครับต้องซอสมะเขือเทศครับ แต่ยี่ห้อเราไม่บอกนะครับเพราะเราไม่ได้ตังค์ <laughs> อยากได้ตังค์บอกผมครับผมหันทันทีเลยครับ นะครับพอเราค่อยๆโกยไปนะครับ คนก่อนนะครับ โอเค
โอ้ยนี่หม้อนี่หม้อนี่ก็มาจากญี่ปุ่นนะครับเนี่ยหม้อเนี่ย
นะครับ เตานี่ผลิตเพื่องานนี้เลยนะครับผมสังเกตเตานะครับ โอเค แล้วเราก็ ใส่นิดนึง
ฝาเขียว
ฝาเขียวหน่อยนึง
ให้เปิดไฟเสียงไว้เผื่อมืดไง
นะครับ คราวนี้เราก็เอาขึ้นเตาอุ้ย
ไฟก็เลยติด สำรองไว้เลยเผื่อมืดงั้นเลยเปิดไม่ทัน
ขึ้นเตานะครับเคี่ยวมัน ไว้ห่างๆเลยนะครับไม่ต้องเยอะๆครับเดี๋ยวไฟมันแรง
เอาก็ดีจริงๆครับผม
คนให้เข้ากันนะครับ
อุ้ยกระเด็นเชฟ
กูมีกระเด็นครับมีกระเด็นครับเชฟ
โอ้โห เล่นตากล้องแล้ว
ทิชชู่
อ่าขอพริกพริกไทยครับพริกไทยพริกไทย
ทิชชู่
ไทยนะไทย
สีเริ่มดีแล้วก็ ไปถามนะครับถามเพิ่มเพิ่มความเจ้มจน
อู้ แสดง
เพิ่มเวลาครับอาจารย์
เข้มข้นไปนะครับเข้มข้นเข้มข้น โอ้เป็นครับปุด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 ครับปุดปุดครับปุดแล้วครับปุด
ปุดปุดเลย
อ่า
ปุดครับปุดครับ นะครับให้คอยดูให้มันให้ตัวนิดนึงนะครับ คนนะครับพยายามคนนะครับ ต้องเราต้องเพิ่มซอสมะเขือเทศอีกนิดนึงนะครับผมว่านะครับ พริกไทยไปเลยนะครับ
ปาปริก้าด้วยไหมครับ
ปาปริก้าใส่ไปแล้วครับ
ว่าใส่ไปแล้วเด็กก็กินไม่ได้สิครับ
ใส่ไปนิดเดียวครับนิดเดียวครับใส่นิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียวเอง เพราะเราไม่ต้องการให้รสมันเผ็ดมาก บาร์บีคิวให้มันมีรสของกลิ่นบาร์บีคิวนิดหนึ่งนะครับเราจะต้องใส่ปาปริก้าไปหน่อย นะครับนี่ครับวน
เย้คนนี่ฮิวแมนหรือเปล่าครับ
ครับ <laughs> เป็นบอทครับ โรยเข้าไปครับน้ำมันมาเริ่มแตกตัวแล้วเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็โรยไปเคี่ยวเข้าไปนะครับ อุ้ยร้อนครับ
พี่ระวังครับพี่
โอ้ยมันร้อนมัน
เดี๋ยวได้ทำใหม่กับคุณหมอพี่หล่นลงมา
อุ้ยร้อนครับ อุ้ยร้อนครับ
ครับ
แห้งเตา
อืมปกติต้องใช้ถุงมือขี่มอไซค์นะครับเนี่ย
ใช่ครับจริงๆเราต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับกลัวน้ำมันกระเด็น
เมื่อกี้มีน้องตัวอ้วนเล่นน้ำใส่หมวกกันน็อกพี่เห็นไหมพี่โอ้โหโคตรแสบเลย
ถ่ายรูปมาอยู่
โอ้
ครับนี่รอให้มันเริ่ม
พี่มีช็อตหนึ่งที่
อ่า เราเริ่มก็เราก็ตุ๋นมันนิดนึงครับ
คน คนจะรักเดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อน
อ่าเราขาดอะไรเอ่ยขาด ขาดความอร่อยนั่นเอง ใส่เกลือครับใส่เกลืออันนี้เป็น magic salt
อือฮึโอ้โหอย่างนี้เกลือวิเศษที่เนี่ย
ในญี่ปุ่น เกลือพิเศษครับ ใส่อะไรก็อร่อย อ่าใส่นิดนึง
แล้วทำไมอร่อยจะโดน
ปึ๊บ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 
โทรศัพท์ผมร้อนเนี่ยเพราะว่าโดนเตาหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ย
อ่าครับนิดนึงนะครับเราต้องเล่นตัวเด็ด ปึ๊บ
ซันนี่ไม่ต้องวิ่งลูกจะวิ่งทำไม
เกลือฮิมาลายันนะครับใส่เข้าไปครับ
บูเก้ด้วยปะครับ
อ่าไม่ใช่ครับ อันนี้ใส่เข้าไปนะครับเพื่อกระชับรสนะครับ ฝรั่งอาจารย์ ครูเชฟสอนไว้ว่า don't scare to use it นี่ ใส่เข้าไปกวนเข้าไป ชิมครับชิมชิมชิมยังชิมไม่ได้ครับร้อน ใบมีนิดนึงครับเพิ่มความหอม มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ
อ่าโหมีมิ้นท์ด้วยเห็นไหม
ใบมิ้นด้วยใบมิ้น
ไม่เนี่ยค่ะ
มิ้นท์มิ้นท์ต้องกินกับแกะลูกนั่นน้องมิ้นท์
น้องมิ้นน่ารักครับ น้องมิ้นน่ารักครับ
เดี๋ยวหน้าเตะป่ะพี่
เอออย่าอย่าแท็กผมใน Facebook นะครับ ตายครับ ซอสเริ่มเคี่ยวปุดๆไปเรื่อยๆ
เราจะไม่ลงเฟซบุ๊กเราจะลง YouTube ครับผม
เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ อ่าให้มันมีน้ำมันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ซอสมะเขือเทศอีกนิดนึง
ซันนี่
โอ้ฟันดำจ้ะ
อ่า เราเล่นสองยี่ห้อครับ
มันถูกป่ะเนี่ย
ยิ้มสิ
เชฟซอสพริก
ไม่
ไม่ใช่ครับมะเขือเทศครับ ตะกี้ตะกี้เรา อ่าครับรักใครชอบใครนะครับ อยากใครอยากสปอนเซอร์มาหมดเลยโอเค
น้องเราเอาสองยี่ห้อครับผม
อย่างนี้ต้องโพสต์ YouTube เลยเฮ้ย
แป๊บเดียวมาถึงเลยครับผม
เคาะไม่ออกนะครับเคาะไม่ออกนี่ครับนี่เลย
ตั้งไฟเลยครับเขาไม่ออก
เคาะไม่ออกนี่ครับตูดครับตูดแงะแงะไปแงะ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  เห็นไหมครับปูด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  ปูดปูดปูดแล้วทำไงดีล่ะครับซ่อมอือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวช้อนให้ใหม่
ไม่ไม่ ไม่ใช่อมแล้วก็ดูดปื๊ดนั่นแหละ
โอ้โห
ปกติครับใครก็ทำครับปกติ
เรียบร้อยครับ ไม่ทันแล้ว
ปกติครับรีบครับไฟมันแรง
หอมมากเลย
นะครับปุดๆนะครับ อ่า
ได้กินเหรอได้กินไม่ได้กินหรอ
เราก็ยกขึ้นมานะครับพักนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ สังเกตนะครับเราต้องเคี่ยวไฟ ไฟอุ่นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้เกิน
นี่คือไฮฟิตเลอร์เลย ไฮฟิตเลอร์ผมออกไปอีกแบบนะผม
ถ้าดูสี ไม่ชอบใจอยากได้สีเพิ่มขึ้นแล้วก็กดนี่ลงไปอีกนิดนึง สักหนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะพอครับ
ตามอารมณ์
ครับดูเอาสีเลย กาครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าแล้วมีอะไรใส่เข้าไป ใส่มันไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่
เนี่ยเราหลายอ้างอิงเลยพี่
เทปนี้
ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะมัน
ลงเสร็จจานยิ่งศักดิ์โพสต์ด่าเลยไม่กูเกี่ยวเลย
อาจารย์ครับผมพูดเล่น อ่าโอเค กวนได้ที่ปั๊บเราก็ ไปผึ่ง ไฟนิดนึง
นี่นะครับ อาจารย์ซันนี่จะ
คราวนี้
ลงเตาแล้วครับ
อ่าครับขอเอ็กเชฟหนะครับเอ็กเชฟ
อ่าชิมลูก
มามามาเช็คนะครับเช็ค
อ่า
ดมไหมหอมไหมลูกหอมไหมครับ
หอมไหมหอมไหมเอาเชฟไปหน่อยแล้ว
อ่าซันนี่ไปดมเร็ว ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปชิม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปดมไปดม
มาดมก่อนดมก่อนดมถ้าดม
หอม
ใกล้ๆลูกใกล้ๆ
หอมทำไงทำนิ้วไหมยกนิ้วไหมครับยกนิ้วใส่กล้องครับ
นี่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 
เย่
เอ้
อ่าอย่าไปอายครับอย่าไปอายครับ
วางกล้องวางกล้อง
สวัสดีครับโอเคไหมโอเค อะไรอร่อยเลิศ
หลายเจ้าเลย
เดี๋ยวก่อนสิซันนี่อย่าพึ่ง
มาหลายยี่ห้อเนี่ยวันนี้
คุณหลีดครับผมขอโทษ
หลายช่องเลย
อ่ะซันนี่นั่งดีๆอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ่า จะเห็นนะซอสซอสเริ่มซอสเริ่มลงตัวแล้วอ่า
มาให้ลุงเสกินดิบๆสักแผ่นดิ
ตอนนี้ เติมอีกนิดนึง
อ่ะอันนี้ยิ้มยิ้มเห็นฟันหน่อยเลย
เราปรับ เนี่ยของแมคคอมิก
อ่ะยิ้มเห็นฟันดิ
เราปรับไปนะครับให้หยาบที่สุดนะครับ
ยิ้มแบบเห็นฟันเดี๋ยวอาจะให้ดูหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มแบบเห็นฟัน
เพิ่มเอา texture มัน texture หยาบๆเราไม่ต้องการที่
ยิ้มแบบเห็นฟัน
จะให้มัน
เร็วดิ
ละเอียดมาก
ไม่เห็นน่ะหนึ่งสองยิ้มยิ้มเห็นฟัน
เข้าไป
พี่หลีก็หลอกล่อจังเลย
เคี่ยวอีกนิดนึง
เร็วเร็วเร็ว เร็ว
ห่างไฟหน่อยนะครับ
เร็ว
อุ่นไปเรื่อยๆ
ไม่ เดี๋ยวอาอาไม่ได้แซวเดี๋ยวอาจะให้หนูดูไงว่า
อันนี้ที่ต้องการให้มันมีน้ำมันเยอะเพราะเดี๋ยวว่าเรา
อะไรมันติดฟัน
ว่าว่าเอออายิ้ม
จะเอาตัวน้ำมันนี้เอาไปทาที่
ยิ้มยิ้มเห็นฟันเงี้ยเงี้ย
ซี่โครงกับเนื้อที่เราจะเอามาทำบาร์บีคิวนะครับส่วนซอสเอาไว้ไล่อีกทีหนึ่งเราแยกไว้มาตกตะกอน
เหมือนคนฟันผุไหม
อ่ะครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรารอพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเราค่อยมาเล่นกับตัวบาร์บีคิวอีกทีหนึ่งนะ
โอเคครับ
หยิบนี้ อ่ะปั๊บอันนี้สาหร่ายแล้วครับเราหยิบมาทีละอันใช่ไหมครับหยิบทีละอัน
ไม่ได้ อีเดีย
หยิบมาหนึ่งอันคีบไว้คีบดีๆครับคีบหนีบไว้
เอาอันนี้ก็ได้ลูกวาง
อ่านี่อะไรเอ่ยชูให้ดูครับนี่หนึ่งแผ่น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่วางเอาอันนี้อันนี้ยาวกว่า อันนี้วาง
อ่าวางก่อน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 แล้ว
ปล่อยสิลูก
อันนี้มันโดนอะไร
ค่อยคีบ
อ่าอ้าว
มันจะได้หนึบๆลูกอ่ะ
อ้าว
ครับปึ๊บ
มันจะได้ยาว
นี่ชูครับนี่คืออะไรครับสาหร่ายหนึ่งแผ่น
อะไรหนึ่งค่ะ
สาหร่ายหนึ่งแผ่นนะครับทำไงครับเตาเราไปเตาย่างกี่วิหนึ่งสองสามกลับด้าน
นะคะเสีย
หนึ่งสองสามกลับอ่ะขึ้นไปครับอ่า
ๆอ่าอีกแผ่นหนึ่งแล้วแผ่นสุดท้ายแล้ว
จับดูสิครับประกอบไหม โอเค
รอ
เช็คอีกแผ่นหนึ่งไป
รอด้วย
ร้อนด้วย
ก่อนด้วยเช็คอีกหนึ่งข้างบนครับไหนให้ดูอีกทีนะครับ
เย้
แผ่นเท่าไหนเฮ้ยไปแผ่นฟันดีๆ
หนึ่ง
สองสาม
สอง สาม
พลิก
หนึ่ง
โอเค
สาม
เย้
อ่าเรียบร้อย